คุณเหนื่อยเพราะพยายามเกินไป ถึงเวลาปล่อยให้จักรวาลทำงานแทนคุณ ลองจินตนาการสักครู่ คุณกำลังเหนื่อยล้ากับการพยายามควบคุมทุกอย่างในชีวิตใช่ไหม ยิ่งฝืนยิ่งเจ็บ ยิ่งบังคับยิ่งหลุดมือ แต่ความลับที่ Neville Goddard บอกกับเรา คือคุณไม่จำเป็นต้องวิ่งไล่ ไม่ต้องออกแรงฝืน เพราะสิ่งที่คุณปรารถนา มันมีอยู่แล้ว วันนี้ผมจะพาคุณกลับไปสู่ศิลป์ของการปล่อยวาง และไว้ใจจักรวาล คุณจะได้เห็นว่า ความสงบไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือพลังสร้างสรรค์ที่แท้จริง เมื่อคุณเลิกตีกับกระแสน้ำและยอมไหลไปกับมัน คุณจะพบว่าชีวิตพร้อมเปิดทางให้คุณเสมอ พร้อมหรือยังที่จะหยุดวิ่งไล่ และเริ่มใช้ชีวิตจากความจริงที่ว่า คุณมีแล้ว หลับตาแล้วหายใจเข้าลึกๆ ปล่อยลมหายใจออกยาวๆ เหมือนวางหินหนักก้อนหนึ่งลงจากบ่า คุณเคยสังเกตไหมว่า เมื่อไหร่ที่คุณหยุดพยายามควบคุมทุกอย่าง ชีวิตจะเบาขึ้นทันที เหมือนเรือที่หยุดตีกระแสสวนทางแล้วหันหัวลงตามน้ำ ความจริงคือ จักรวาลไม่เคยเป็นฝ่ายตรงข้ามคุณเลย มันเป็นการขยายของสติคุณเอง และนี่คือสิ่งที่ผมอยากพาคุณสัมผัสในวันนี้ การปล่อยวางไม่ใช่การยอมแพ้ มันคือการยอมรับว่ามีปัญญาอันไพศาลกว่าความคิดที่พยายามบังคับทุกอย่าง และเมื่อคุณแตะปัญญานั้น ชีวิตจะเริ่มทำงานเพื่อคุณอย่างเงียบๆ เหมือนลมหายใจที่ทำหน้าที่ของมันอย่างสมบูรณ์ แม้คุณไม่เคยสั่งการสักคำ ครั้งหนึ่ง ผมเคยเป็นคนที่คุมทุกอย่าง จดทุกดีเทล กังวลทุกทางออก จนสุดท้ายเหนื่อยล้าทั้งหัวใจและร่างกาย ยิ่งฝืน ยิ่งฝืด ยิ่งบังคับ ยิ่งตื้อ จนวันหนึ่งผมเหมือนคนที่พยายาม นอนให้หลับ ด้วยการเกร็งทั้งตัว แล้วก็ไม่หลับอยู่ดี ผมถึงได้เข้าใจว่า การหลับเกิดจากการยอมให้มันเกิดเอง เช่นเดียวกับการปล่อยให้ชีวิตคลี่คลายตามกฎของสติ ความจริงที่ Neville Goddard ย้ำเสมอคือ ความเป็นจริงภายนอกเป็นเพียงสภาวะภายในที่ถูกผลักออกมา ถ้าภายในคุณพันกันยุ่ง ภายนอกย่อมสะท้อนความยุ่งนั้นแบบไม่อาจหลีกเลี่ยง แต่เมื่อภายในคุณผ่อนคลาย ยอมรับและไว้วางใจ ภายนอกก็จำเป็นต้องปรับรูปตาม นึกถึงเมล็ดพืชที่คุณปลูกลงดิน ถ้าคุณขุดขึ้นมาดูทุกวัน ลูบๆคลำๆว่ามันงอกหรือยัง คุณเองนี่แหละที่ขัดขวางการเจริญเติบโตของมัน ความกังวลคือมือที่คอยรื้อดิน ความจุกจิกคือจอบที่ชอนไชราก ความไม่ไว้วางใจคือแดดแผดเผาที่ทำให้ต้นอ่อนเหี่ยวเฉา เมื่อคุณปล่อยให้เมล็ดอยู่ในที่ของมัน น้ำของมัน เวลาเป็นของมัน มันจะผลิใบอย่างเงียบงาม และคุณจะประหลาดใจว่าทำไมมันเร็วกว่าตอนคุณเฝ้าจับผิดเสมอ คำตอบง่ายๆ คือ เพราะคุณหยุดเป็นอุปสรรคเสียที ชีวิตคุณก็เช่นกัน ลองมองการหายใจอีกครั้ง คุณไม่ได้ควบคุมทุกจังหวะ ไม่ต้องสั่งให้หัวใจเต้น ไม่ต้องสั่งให้เลือดไหล ปัญญาเดียวกันนี้ รู้ว่าจะนำพาความปรารถนาของคุณสู่รูปธรรมอย่างไร หน้าที่ของคุณไม่ใช่บังคับตัววิธีการ แต่คือดูแลสภาวะให้ถูกต้อง เนวิลเรียกมันว่า สภาวะแห่งความสำเร็จที่สำเร็จแล้ว คุณไม่ต้องเค้น ไม่ต้องฝืน แค่ยอมรับอย่างผ่อนคลายเหมือนยอมรับว่า พรุ่งนี้พระอาทิตย์ต้องขึ้น แล้วรักษาความรู้สึกว่ามันเป็นของเราแล้วให้เป็นพื้นหลังของใจ หลายคนถามผมว่า แล้วจะไม่กลายเป็นคนเฉยชาหรือ ถ้าเราเลิกบังคับทุกอย่างคำตอบคือไม่ เพราะการปล่อยวางตามกฎของสติ ไม่ใช่การทิ้งตัวลงนอนกลางถนน แต่คือการเคลื่อนไหวจากสภาวะที่ถูกต้อง คุณยังทำงาน ยังโทรหาโอกาส ยังส่งอีเมล ยังบอกใช่หรือไม่ในเวลาที่ควร เพียงแต่คุณไม่ทำจากความกลัว คุณทำจากความสงบ คุณไม่ใช่คนที่พยายามแหวกน้ำ แต่เป็นน้ำที่ไหลรอบหินอย่างแนบเนียน คุณไม่ใช่นักสู้ที่บุกฝ่าประตู แต่เป็นคนทำสวนที่รดน้ำ บังแดด และปล่อยให้ดอกไม้บานตามฤดูกาล ผมอยากให้คุณจำคาบน้ำไว้ น้ำไม่ทะเลกับสิ่งกีดขวาง มันโค้งไปรอบๆหุบผา เลี้ยวตามธาร หาทางลงอย่างแน่นอน และถึงผืนน้ำใหญ่เสมอ ชีวิตที่ไว้ใจในกฎเดียวกันนี้ จะไหลหาทะเลของมันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ถ้าคุณยืนดื้ออยู่นิ่งๆ ตะโกนสั่งน้ำให้ไหลตามใจ คุณก็จะเปียกเพียงอย่างเดียวโดยไม่ไปไหน เมื่อคุณหยุดตีกับความเป็นจริง หยุดตั้งคำถามว่าเมื่อไหร่และยังไง คุณจะได้ยินเสียงเงียบๆในตัวเองบอกทาง บางครั้งเป็นแรงบันดาลใจเล็กๆ ให้โทรหาคนคนหนึ่ง บางครั้งเป็นความรู้สึกชัดๆว่า ควรพัก ไม่ต้องฝืน และทุกครั้งที่คุณเชื่อฟังเสียงนั้น คุณกำลังยืนยันกับจักรวาลว่า ฉันไว้ใจ แล้วจักรวาลก็ยืนยันกลับด้วยการเปิดทาง ผมเห็นการเปลี่ยนแปลงมหาศาลในผู้คนเมื่อเขาเลิกเหยียบเบรกของความกังวลค้างไว้ ขณะกดคันเร่งของความอยาก เขาบอกว่าทำไมอยู่ดีๆ โอกาสถึงเริ่มเข้ามา ทำไมคนที่เคยเชยชาถึงติดต่อกลับ ทำไมเรื่องที่เคยหนืดถึงลื่นขึ้น ผมไม่แปลกใจเลย เพราะภายในเขาเลิกส่งสัญญาณ ไม่เชื่อ และเริ่มส่งสัญญาณ ยอมรับเป็นจริงแล้ว ความกระจ่างไม่ได้มาจากการพยายามคิดให้มาก แต่มาจากการผ่อนคลายให้ชัด เมื่อใจนิ่ง ความจริงโผล่ขึ้นเหมือนเยาจันทร์บนผิวน้ำนิ่ง คุณไม่ต้องช้อนน้ำ คุณแค่หยุดกวน ฝึกอย่างนี้คืนนี้ ก่อนนอนครู่หนึ่ง วางเรื่องราวทั้งหมด แล้วหลับตาเข้าไปอยู่ในฉากที่คุณปรารถนาจริงๆ ไม่ใช่คิดว่ามันจะมาอย่างไร แต่รู้สึกถึงมันเหมือนระลึกถึงเรื่องที่เกิดขึ้นแล้ว ละเอียดไปถึงกลิ่น เสียง สัมผัสเล็กๆ น้อยๆ ที่ทำให้จริงสำหรับคุณ แล้วหายใจเข้าลึกๆ ปล่อยตัวเองให้ละลายในสภาวะนั้น เหมือนน้ำที่เข้ารูปภาชนะ สติของคุณจะเข้ารูปสภาวะที่คุณเลือก พรุ่งนี้เช้า คุณยังคงทำหน้าที่ของคุณ แต่ใต้ทุกการกระทำมีสายธารของความแน่ใจอย่างเงียบๆ นั่นแหละคือการปล่อยวางที่ทรงพลังที่สุด เพราะมันไม่ใช่ท่าทีภายนอก แต่เป็นความจริงภายในที่จักรวาลต้องสะท้อน
เวลบิวบอกว่า จงอยู่ในที่สุดปลายทาง อยู่เสียเดี๋ยวนี้ด้วยความนิ่งและรู้สึกครบ แล้วมอบวิธีการให้ปัญญา ซึ่งทำให้หัวใจของคุณเต้นอย่างไร้คำสั่งนั้น หมอกแห่งความสงสัยจะค่อยๆจางออก จนคุณมองเห็นว่าทางที่ต้องเดินอยู่ตรงหน้าเสมอ มันแค่รอให้คุณหยุดตีกับความมืดและมองด้วยตาใหม่ คืนนี้ลองปล่อยวางสักเรื่อง แล้วคุณจะเห็นว่าแท้จริงคุณไม่ได้เสียการควบคุม คุณเพิ่งกลับมาอยู่ในกฎที่ควบคุมทุกสิ่ง และในกฎนั้นทุกอย่างกำลังเข้าที่อย่างเงียบงาม มีบางอย่างเกิดขึ้นเสมอ เมื่อเรายอมให้ความสงบเข้ามานำทาง ความคิดที่เคยกระหน่ำก็ช้าลง เสียงที่เคยดังในหัวก็กลายเป็นเสียงไกลๆ คุณจะเริ่มได้ยินคำตอบจากด้านไหนอย่างเป็นธรรมชาติ และที่สำคัญ คุณจะเริ่มรู้สึกเป็นเจ้าของสิ่งที่ต้องการ ก่อนเห็นหลักฐานภายนอก นี่คือศิลป์ของการอยู่ในสภาวะแห่งสิ่งที่สำเร็จแล้วแบบที่เนวิลสอน ความลับไม่ได้อยู่ที่การไล่ตามผลลัพธ์ แต่อยู่ที่การเป็นคนที่มีผลลัพธ์นั้นแล้วในความเงียบของใจ สมมติว่าคุณต้องการงานใหม่ที่สอดคล้องกับตัวตน คุณอาจเฝ้านับวันรออีเมลตอบรับ คอย refresh หน้าจอเหมือนขุดเมลดูทุกชั่วโมง หรือคุณอาจกลายเป็นคนที่มีงานนั้นแล้วในสภาวะ คืนนี้คุณนอนด้วยความรู้สึกว่าได้ลงชื่อในสัญญาแล้ว เช้าขึ้นมาคุณเดินเหมือนคนที่เดินทางไปเริ่มงานวันแรก คุณสื่อสารด้วยโทนที่มั่นใจ ผ่อนคลาย ของคนที่รู้ว่าฉันอยู่ที่ที่ใช่แล้ว โลกภายนอกจะจับสัญญาณนี้ เหมือนวิทยุที่หมุนเข้า frequency ชัด และเหตุการณ์จะเรียงตัวเองให้ตรงกับคุณ โดยไม่ต้องตะโกนบงการ หลายคนเข้าใจผิดว่าการทำอย่างนี้คือการแกล้งทำ แต่ความจริงมันคือการกลับไปอยู่ในจุดกำเนิด เพราะทุกสภาวะมีอยู่แล้วในสติรวม คุณไม่ได้สร้างความเป็นจริงใหม่จากศูนย์ คุณแค่ย้ายที่ยืนของสติไปอยู่ในห้องที่ต้องการในคฤหาสน์อันใหญ่โตแห่งสภาวะ แล้วปล่อยให้เฟอร์นิเจอร์ของชีวิตย้ายตามสภาวะมีอยู่แล้ว สภาวะมีอยู่แล้วให้กลิ่น ให้แววตา ให้โทนเสียง ให้ภาษา และมันชัดเจนจนผู้คนรอบตัว รู้สึกได้แม้ยังไม่รู้รายละเอียด นั่นแหละคือแรงโน้มถ่วงที่แท้จริงของการดึงดูด อย่าลืมว่าการรอคือสภาวะหนึ่งเหมือนกัน และจักรวาลสะท้อนอย่างซื่อสัตย์ เมื่อคุณรอ คุณยืนยันว่ามันยังไม่มา คุณจึงได้ประสบการณ์ของการรออย่างต่อเนื่อง แต่เมื่อคุณเป็นคนที่มีแล้ว คุณยืนยันว่ามันอยู่ที่นี่ คุณจึงได้ประสบการณ์ของการมีอย่างต่อเนื่อง ความต่างเล็กๆ อยู่ที่ความรู้สึก ถ้าคุณเคยระลึกความทรงจำดีๆ คุณจะรู้สึกถึงความจริงแบบหนึ่ง มันมีน้ำหนัก มีความแน่น มีกลิ่นของความเสร็จสิ้น ผมอยากให้คุณยืมความรู้สึกแบบนั้นมาใช้กับอนาคต สมมติว่าเสร็จแล้ว แล้วให้ร่างกายทั้งร่างยอมรับมันเหมือนคนยอมรับว่าชื่อนี้เป็นชื่อของคุณ คนส่วนใหญ่พยายามแก้เงาโดยไม่แตะวัตถุ เงามืดจึงเปลี่ยนชั่วคราวแล้วกลับมาเหมือนเดิม เพราะวัตถุนั้นคือสภาวะภายใน คุณอาจจะขยับเฟอร์นิเจอร์นอกรูปเพื่อให้ดูเหมือนดีขึ้น แต่ถ้าหลอดไฟภายในสั่น ภาพเงาก็ยังกระพริบ วิธีเดียวคือหยุดทั้งห้องให้เงียบ แล้วหมุนสวิตช์ในใจให้ค้างอยู่ที่ ฉันเป็นคนที่มีแล้ว และออกไปใช้ชีวิตอย่างคนที่มั่นใจตามปกติ ไม่ต้องทำท่าทีโอ้อวด ไม่ต้องเอะอะประกาศ แค่ยืน เดินพูด และเลือกจากความเป็นเจ้าของนั้น การกระทำทุกอย่างที่ออกจากสภาวะนี้ จะพาคุณเข้าหาผลลัพธ์ที่เป็นญาติกับมันโดยตรง คืนนี้ก่อนหลับ ผมอยากให้คุณเล่นเกมสั้นๆ วางร่างกายให้นิ่ง ปรับลมหายใจให้ลึกและยาว แล้วพาใจกลับบ้านที่เงียบที่สุดในตัวเอง จากตรงนั้นให้เลือกรูปหนึ่งที่แทนความสำเร็จของคุณ เช่น เสียงแจ้งเตือนโอนเงินเข้า กลิ่นกระดาษใหม่ในออฟฟิศ เสียงหัวเราะของคนที่คุณรักเมื่อคุณบอกข่าวดี เอารูปเดียวก็พอ ให้มันจริงจนหัวใจคุณยิ้ม จากนั้นปล่อยร่างกายให้ตกสู่การนอนหลับ พร้อมสภาวะนั้นติดตัวไปเหมือนซองจดหมายที่ปิดผนึกแล้ว พรุ่งนี้คุณยังคงทำสิ่งเดิมๆ แต่คุณจะพบว่ามีแรงผลักเบาๆ พาคุณตัดสินใจบางอย่างที่แม่นขึ้น ปฏิเสธบางอย่างที่ไม่ใช่อย่างสงบ และเห็นโอกาสบางอย่างที่เมื่อวานยังมองไม่เห็น ผมต้องย้ำอีกครั้ง การปล่อยวางไม่ขัดกับการลงมือทำ มันขัดกับการฝืนลงมือทำต่างหาก สิ่งที่คุณทำจากความกลัวมีพลังต่อต้านติดมาด้วยเสมอ เหมือนคนเหยียบเบรกแผ่วๆ ทั้งที่คันเร่งกดสุด แต่สิ่งที่คุณทำจากความสงบจะสะอาดและลื่นไหลกว่า คุณโทรหาลูกค้าด้วยโทนเสียงที่กล่อมๆ คุณเขียนข้อความด้วยจังหวะที่พอดี คุณวางแผนด้วยเผื่อใจที่ชาญฉลาด นั่นแหละคือการทำสวน ไม่ใช่ไปรื้อราก เมื่อคุณทำส่วนของคุณ กฎของสติก็ทำส่วนของมันอย่างเที่ยงตรง เหมือนแรงโน้มถ่วง แรงนี้ไม่แปรผันตามอารมณ์ของคุณ แต่ประสบการณ์ของคุณแปรผันตามสภาวะของคุณเสมอ และถ้าวันใดคุณเผลอถลายกลับไปสู่ความกังวล อย่าต่อว่าตัวเอง แค่สังเกตแล้วคืนกลับ เหมือนจับได้ว่ากำลังเพ่งเงา ก็ยิ้มแล้วหันไปแตะวัตถุอีกครั้ง วัตถุนั้นคือ ฉันเป็นของคุณ เนวิลสอนพวกเราว่า จงนิ่งและรู้ ไม่ใช่ จงดิ้นแล้วเดา เมื่อรู้แล้วจงเดินต่อไปอย่างเบาใจ คุณจะรู้เองว่ากำลังวางทุกอย่างถูกที่ และชีวิตกำลังวางคุณถูกที่เช่นกัน
ถึงเวลาคุยเรื่องที่ลึกที่สุด เรื่องที่จะพลิกทั้งภาพตัวตนและความสัมพันธ์ของคุณกับโลกภายนอก เนวิลพาเราไปถึงหัวใจของสรรพสิ่ง ด้วยประโยคง่ายที่สุด แต่ลึกที่สุด ฉันเป็น
ก่อนคุณจะบอกว่า ฉันเป็นรวย หรือฉันเป็นจน ก่อนคุณจะบอกว่า ฉันเป็นสำเร็จ หรือฉันเป็นล้มเหลว มีฉันเป็นอยู่ก่อนเสมอ นี่คือแก่นของอัตลักษณ์ที่แท้จริง นี่คือสิ่งที่พระคัมภีร์เปล่งออกมาในนามเดียวกัน เมื่อโมเสสถามชื่อของพระเจ้า เสียงตอบว่า เราเป็นผู้ที่เราเป็น ถ้าคุณแตะจุดนี้ได้ คุณจะเลิกใช้ชีวิตไล่ตามป้ายชื่อ แล้วเริ่มใช้ชีวิตจากแหล่งกำเนิดของทุกป้ายชื่อ ผมเคยเจอชายคนหนึ่ง ประสบความสำเร็จทุกอย่างที่สังคมยอมรับ แต่แววตาว่างเปล่า เขาถามผมว่า ผมคือใครกันแน่ ทั้งที่มีครบทำไมยังรู้สึกขาด คำตอบไม่ได้อยู่ที่การสะสมสิ่งใหม่ แต่อยู่ที่การค่อยๆ ลอกชั้นที่ไม่ใช่ออกไปทีละชั้น เหมือนรูปปั้นทองคำที่ถูกปูนพอกไว้ ยิ่งเพิ่มปูนยิ่งหนา ยิ่งลอกยิ่งใกล้ทอง ขั้นแรกคือเลิกยึดติดว่า ฉันคือร่างกาย เพราะคุณพูดว่าร่างกายของฉัน เช่นเดียวกับรถของฉัน สิ่งที่เป็นของคุณไม่ใช่ตัวคุณ ขั้นต่อมาคือเลิกยึดว่า ฉันคือความคิด เพราะถ้าคุณคือความคิด ใครคือผู้สังเกตความคิดนั้น ขั้นสุดท้ายคือเลิกยึดเรื่องเล่าชีวิต เพราะเรื่องเล่าเปลี่ยนแปลงตลอด แต่ผู้ซึ่งรู้ว่าเรื่องเล่ากำลังเล่นอยู่ยังคงนิ่งเสมอ เมื่อคุณถอยจากทั้งสาม คุณไม่ได้กลายเป็นอะไรใหม่ คุณเพียงเปิดตาและจำได้ว่า คุณคือความตื่นรู้อนิรันดร์ที่แสดงตัวผ่านมนุษย์คนหนึ่งชั่วคราว จากจุดนี้เอง ท่าทีแห่งชัยชนะจึงไม่ใช่การเสแสร้ง แต่เป็นการกลับบ้าน คุณไม่ได้ฝืนทำตัวมั่นใจเพื่อกลบความกลัว แต่คุณยืนจากความรู้ว่า ชัยชนะเป็นธรรมชาติของฉัน และความกลัวจึงไม่มีพื้นที่อยู่ ชัยชนะในแบบของเนวิลไม่ใช่งานเลี้ยงปลายทาง มันเป็นจุดเริ่มต้น เป็นสภาวะจิตที่คุณครอบครองก่อนออกเดินทาง พอคุณเป็นคนที่ชนะแล้วตั้งแต่เช้า วิธีที่คุณหายใจลึกขึ้น การยืดตัวตรงขึ้น จังหวะคำพูดที่ชัดเจนขึ้น การตัดสินใจที่เด็ดขาดขึ้น ทั้งหมดคือสรีรวิทยาของสภาวะใหม่ ที่ผลักโลกให้จัดแถวตามคุณ คนรอบตัวจะตอบสนองต่อคุณ ไม่ใช่ตามคำพูด แต่ตามสัญญาณสภาวะที่คุณแพร่กระจายออกมา ทั้งห้องประชุมเปลี่ยนอากาศ โดยที่คุณไม่ได้แสดงอะไรเกินความเป็นจริงเลย นอกจากความนิ่งแบบคนที่รู้ผลลัพธ์ล่วงหน้า ผมอยากให้คุณนึกถึงช่วงเวลาที่คุณรู้แน่แบบไม่ต้องพิสูจน์ เช่น ชื่อของคุณเอง คุณไม่เคยตื่นมากังวลว่าชื่อนี้จริงไหม ความแน่แบบนั้นแหละที่เรากำลังพูดถึง ให้มันซึมเข้าไปในเป้าหมายของคุณ ไม่ใช่ความหวังที่ยังปนคำถาม แต่เป็นความรู้ที่เงียบสงบ คุณไม่ต้องเร่งเวลา เพราะคนที่ชนะแล้วไม่วิ่งไล่เส้นชัย เขาเดินผ่านมันอย่างเป็นธรรมชาติ สิ่งกีดขวางกลายเป็นฉากให้คุณแสดงความชำนาญ ความผิดพลาดกลายเป็นขั้นบันไดที่คุณขึ้นด้วยรอยยิ้ม คุณไม่ต้องประดิษฐ์ความกล้า เพราะความกล้าเป็นผลพลอยได้ของความแน่ใจ แน่นอน โลกภายนอกอาจยังคงนำเสนอหลักฐานเก่าๆอยู่ชั่วระยะหนึ่ง เรียกมันว่าผลสะสมของสภาวะเดิม เหมือนภาพในจอที่ยังฉายต่ออีกไม่กี่เฟรม หลังคุณกดเปลี่ยนม้วน อย่าหวั่นไหว ให้คุณยืนอยู่ในสภาวะใหม่แบบไม่ต่อรอง เพราะโลกภายนอกไม่ใช่สาเหตุ มันคือผล และผลต้องยอมตามเหตุอย่างซื่อสัตย์เสมอ เมื่อคุณแน่นนิ่งอยู่ในชั้นเป็นผู้ชนะ โดยไม่ต้องกรีดร้องประกาศ คุณจะเห็นประตูที่เคยปิดเปิดอย่างเงียบๆ โอกาสที่มองไม่เห็นปรากฏเหมือนแท่นหิน ที่น้ำค่อยๆ กัดเซาะจนเกิดทางน้ำใหม่ หากวันใดคุณสะดุดกลับไปสู่สภาวะแห่งความสงสัย จงใช้คำถามศักดิ์สิทธิ์พาตัวเองกลับ ใครกันแน่ที่กำลังสงสัย เพียงคุณถามแบบนี้ คุณถอยออกจากความคิดและกลับสู่ความตื่นรู้ที่ไร้ความหวั่นไหว คุณจะจำได้ว่า ฉันเป็นมาก่อนความคิดทุกเมฆที่ลอยผ่านฟ้า และฟ้าไม่เคยเป็นเมฆ สิ่งนี้ทำให้คุณไม่ต้องสู้กับความคิด ไม่ต้องชนะอารมณ์ คุณแค่ปล่อยให้มันผ่าน ขณะที่คุณยังคงเป็นฟ้า นี่แหละคืออิสรภาพที่ลึกที่สุด และเป็นฐานที่มั่นคงที่สุดของชัยชนะที่แท้จริง
จากนี้ไป ผมอยากให้คุณเริ่มทุกเช้าด้วยการกลับไปยืนใน ฉันเป็นที่บริสุทธิ์ แล้วสวมสภาวะที่เลือก เหมือนสวมชุดที่ใช่ที่สุดในตู้เสื้อผ้า เลือกสภาวะแห่งความสำเร็จ ความอุดมสมบูรณ์ ความสงบ ความรัก อะไรก็ตามที่สอดคล้องกับชีวิตที่คุณตั้งใจ จากนั้นปล่อยให้ทั้งวันเป็นการแสดงออกตามธรรมชาติของสภาวะนั้น คุณจะไม่ต้องคอยถามว่าทำยังไงดี เพราะทำอะไรจะไหลออกมาจากเป็นใครเสมอ คืนนี้ก่อนหลับ ให้คุณกลับไปสู่ฉากสั้นๆเดิม ที่สื่อถึงความสำเร็จของคุณ แล้วปล่อยตัวตกสู่การหลับ พร้อมกับรอยยิ้มที่รู้ว่าเกมนี้ชนะแล้ว ความมหัศจรรย์ที่คุณเคยเรียกว่าบังเอิญ จะเริ่มถี่ขึ้นจนกลายเป็นปกติ เพราะที่จริงมันไม่เคยบังเอิญเลย มันคือกฎเดียวกันที่ทำให้หัวใจของคุณเต้น โดยไม่ต้องบอกให้เต้น และทำให้โลกทั้งใบเต้นตามสภาวะของคุณอย่างเงียบงาม จำไว้นะ ชัยชนะไม่ใช่ปลายทาง มันเป็นสภาวะตั้งต้นของคุณ คุณไม่ได้เดินทางไปหาการเป็นผู้ชนะ คุณเดินทางจากการเป็นผู้ชนะ ไปแสดงความเป็นจริงนั้นในรูปแบบต่างๆ ทุกการหายใจคือถ้วยรางวัล ทุกก้าวเดินคือพิธีเฉลิมฉลอง ทุกคำพูดคือคำประกาศเกียรติคุณ จงเป็นสิ่งนั้นเดี๋ยวนี้ แล้วปล่อยให้จักรวาลทำหน้าที่ของมัน กฎนี้ไม่เคยผิดพลาด และเมื่อคุณนิ่งพอที่จะไว้วางใจ คุณจะเห็นว่าทุกอย่างกำลังเข้าที่เข้าทาง เพื่อยืนยันเพียงเรื่องเดียว คุณคือผู้ชนะตั้งแต่แรกเริ่ม แล้วโลกแค่กำลังตามให้ทันเท่านั้น ก่อนจะปิดตอนนี้ ผมอยากให้คุณหยุดหายใจลึกๆอีกหนึ่งครั้ง แล้วจำความรู้สึกนิ่ง สว่าง และแน่ใจนี้ให้ได้ นี่คือฉันเป็นที่ Neville Goddard พูดถึง มันคือบ้านของคุณ และเป็นจุดเริ่มต้นของชัยชนะทุกอย่าง ถ้าสิ่งที่ได้ยินวันนี้ขยับบางอย่างในใจ ช่วยตอบแทนตัวเอง ด้วยการนำมันไปฝึกคืนนี้ทันที หลับในสภาวะของผู้ที่สมหวังแล้ว และให้พรุ่งนี้เป็นการพิสูจน์อย่างเงียบงามว่าโลกขยับตามสภาวะภายในเสมอ ถ้าคุณอยากเดินทางสายนี้ไปด้วยกัน แบบลึกชัดและต่อเนื่อง กดติดตามช่องไว้ เปิดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดตอนถัดไป เราจะสร้างวินัยของการอยู่จากปลายทางไปด้วยกันในทุกสัปดาห์ ฝากคอมเมนต์บอกผมด้วยว่า คืนนี้คุณจะเลือกสภาวะไหนเป็นบ้านของหัวใจ แล้วเจอกันตอนหน้า จนกว่าถึงวันนั้น จงนิ่งและรู้ ปล่อยและไว้ใจ และให้ชีวิตยืนยันกับคุณซ้ำๆว่า คุณคือผู้ชนะตั้งแต่แรกเริ่ม กดติดตามเลย แล้วเราจะเติบโตจากข้างในไปพร้อมกัน